Altra Paradigm หกรองเท้าสำหรับคนเท้าล้ม
ALTRA Provision หก ก็รองเท้าล้มเหมือนกัน
อะจะมาเท้าล้มเหมือนกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่า ALTRA Paradigm หก และ ALTRA Provision หก
ครับผม
มีความแตกต่างกันยังไง และเหมาะสมกันยังไงนะครับสำหรับใส่แบบไหนนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงรองเท้าสาย
อ่า
Stable
อ่า
ของแบรนด์ ALTRA นะครับผมที่หลายๆ
ครับ
คนอาจจะสงสัย เพราะว่ามันเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าล้มเหมือนกัน
ใช
แล้วเราจะเลือกใส่กันยังไงนะครับผมก็มี
่ ครับผม
สอง รุ่นเลยกับรุ่นของทางฝั่งผมเป็น ALTRA Paradigm หก แล้วทางฝั่งเจเป็น
ฝั่งเจมจะเป็น ALTRA Provision หก ครับ เจมต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆอะรองเท้าคู่เนี้ยมันเหมือนเป็นปัญหานะพี่ปั๊กที่แบบหลายๆคนแบบจะใช้คู่ไหนดี
อ่า
เพราะว่าฉันก็เท้าล้มเหมือนกัน
อ่า
แล้วมันก็ป้องกันการเท้าล้มเหมือนกัน
อืม ใช่ จะมาล้มเหมือนกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมามีคำตอบมาให้ท่านผู้ชมที่ดูกันเลยขออนุญาตเริ่มต้นจากทางฝั่งของปลั๊กเลยนะครับกับ
อ่าครับผม <laughs> อ่ะ
ALTRA Paradigm หก นะครับตัวนี้นะครับผ้า
ครับ
Upper เนี่ยเป็นผ้า Engineer Mesh นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นจุดเด่นเลยนะครับผมนั่นก็คือใช้โฟม
อ่า
ALTRA Eco Max ที่มี stack สูงที่สุดในบรรดารองเท้า
ครับ
road ของ ALTRA เลยนั่นก็คืออยู่ที่
อ่า
สามสิบมิลลิเมตรนะครับเราใช้โฟมที่นุ่มที่สุดนะครับแล้วก็ตัวนวัตกรรม
ครับผม อ่า
Guide Rail นะครับที่จะเป็นเหมือนรางรถไฟอ่าที่คอยเขาเรียกคอยกำหนดคอย
อ่า
control การลงเท้าของเราให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและตัวนี้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ด กรัม
ครับ
นะครับผมแล้วก็มี stack อยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรที่เมื่อกี้บอกไว้นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่
อ่า
ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็เป็นรองเท้าสาย support สำหรับคนเท้าล้มเหมือนกันอ่ะแล้วฝั่งเจมส์ไหนบอกเท้าล้มเป็นยังไงอ่ะ
เจมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ALTRA Provision หก ของฝั่งเจมจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ห่างอะไรกันมากอ่ะฮะ
อ่ะ
Upper จะเป็น Upper ตัวเดียวกันที่เป็น Engineer Made เหมือนกันนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยี Guide Rail ที่เหมือนกันแต่ถ้าว่าคือ
ครับ
Provision นะครับ คือเขาทำมาเพื่อเราสามารถใส่ทำความเร็วได้ เขาจะมีเทคโนโลยีที่อยู่ตรงกลางเท้าเพิ่มมาที่เรียกมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
ถ้าใครที่สังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเชือก ซึ่งในตัว Provision อ่ะมันจะไม่มีเชือกให้เราตรงนี้มันจะมีเชือกล็อกเอาไว้ล็อกตรงอุ้งกลางเท้าใช่ครับ
อืม ล็อกกลางเท้าอ่า
เพื่อเพิ่มความกระชับมากขึ้น เพราะว่าตัวนี้ถ้าใครที่ใส่วิ่งเร็วอ่ะคนที่วิ่งเร็วต้องการรองเท้าที่มีความกระชั่บมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะโอเค
ใช่ ใช
ถัดมาที่เป็นตัวโฟม ตัวโฟมตัวนี้จะเป็นโฟม Eco ซึ่งไม่ใช่ Eco Max เหมือน Paradigm นะต้องแยกก่อนอ่านั้นนุ่มกว่า
อันนี้นุ่มกว่าอันนี้นุ่มกว่าอ่า
แต่ตัวนี้จะเป็นโฟม Eco ที่เป็นโฟมชุดเดียวกับตัว S c a l a n t e สามนะฮะส่วน
อ่า
outsole ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรางรถไฟเหมือนกันตรงนู้นเลยเพื่อทำให้สรีระเท้าแบบว่าเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับผมอันนี้ก็คือ
นี่คล้ายๆกัน ใช่ ครับผม
แล้วก็น้ำหนักของตัว Provision หก ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมเท่านั้น
ครับ
Zero Drop เหมือนกัน Stack อยู่ที่
ครับ
ยี่สิบแปด มิลนะฮะก็จะน้อยกว่าตัว
อ่า
Paradigm หก หน่อยนึง
ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้หลายๆคนก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน
ครับผม อ่ะ
ของทั้งตัวของ Paradigm หก แล้วก็ Provision หก
เราไม่เร็วไปใช่ไหม
อ่านะครับเราเป็นสาย speed ครับ
เราพูดเร็วๆถ้าใครเร็วกอกอกลับมากอกลับมา
เพราะว่ารองเท้าของน้องเจเป็นสาย speed ไงเพราะฉะนั้นเราต้องไปเร็วๆ
อ่าเรา
แต่หลายๆคนอาจจะสงสัยและรู้ฟังก์ชันคร่าวๆ
โอเค
เพราะว่า
ครับ
บางทีเนี่ยหลายๆ คนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมเราก็เลยมา
อืม
บอกคร่าวๆให้ฟังแต่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเหมาะกับใครเท้าล้มเหมือนกันและจะใส่ยังไงนะครับสำหรับทางฝั่งของ
ใช่ ครับผม อือฮึ
Paradigm หกนะครับก็เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับวิ่ง long run ใครหารองเท้าที่สาย
อ่า
support นะครับผมหรือใครที่หารองเท้าให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาการเจ็บหัวเข่าเวลาเดินหรือเวลาวิ่งนะครับก็จะเน้นของตัว
อ่า
Paradigm หก เพราะ Paradigm หก จุดเด่นมันคือความ support และความนุ่มมากกว่าและใส่สบายอย่างที่เมื่อกี้น้องเจบอกไว้เนาะว่าถ้าสมมุติเป็นของ
อ่า
Provision หกอ่ะมันจะมีเชือกเอาไว้ล็อกข้อเท้าแต่เชือกของทางของ
ใช่
Paradigm หกเนี่ยมันจะไม่ถี่ขนาดนั้นไม่มีล็อกข้อเท้าเผื่อใครที่อยากต้องการความสบายข้างในกว้างๆนะครับผมก็จะเป็นของตัว
อ่า ถูกต้อง อืม
Paradigm หกนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่เหมาะกับ
อ่า
Paradigm หกแล้วอันนี้เหมาะกับใครครับ
อ่าคือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าติดนุ่มไปทางอื่นติดเด้งมาทางนี้
อ่า อ่านึกว่าติด นี่นึกว่าสระอื่นเหมือนกัน
อ๋อ โอเคคือผมต้องบอกกันเลยว่า Provision ตัวนี้ผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่เท้าล้มแล้วต้องการทำความเร็วเพราะว่าโฟม
ครับ อ่า
Eco อ่ะจะมีแรงที่เด้งกว่าอาจจะนุ่มน้อยกว่าตัว
ความเด้ง ครับ
Paradigm ซึ่งถ้าใครที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าเท้าล้มและอยากวิ่งเร็วแนะนำมาที่ Provision หกได้เลยนะครับตัวนี้
ครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองมาให้คะแนนนะครับเพื่อจะได้รู้กันว่าตัวไหนมันดีแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมโดยที่เราจะให้ดาวในแต่ละหัวข้อนะครับผมอย่างตั้งแต่หนึ่งถึงห้าดาว
อ่ะ ถูกต้อง อืม เอากี่ดาว เอาห้าดาวไก่ย่าง
นะครับผมไก่ย่างประมาณนั้นนะครับผมในหัวข้อแรกนะครับผมนั่นก็คือความนุ่มความ
ครับผม
support นะครับผมของทางฝั่งของ
อ่า
Paradigm หกเนี่ยผมให้ไปเลยห้าดาวเห็นไหมได้ไก่ย่างไปเลย
ไปซื้อไปซื้อไก่ย่างซะ
นะครับผมอ่ะของทางฝั่งฝั่ง Provision นะครับ
Provision หกนะครับเต็มห้าเจมน่าจะให้สักประมาณมีสามครึ่งไหม
ให้สามก็พออ่าไม่มีครึ่ง
เอาเอาสามแล้วกันเนาะไม่มีครึ่งอ่ะ
อ่า
ผมให้แค่สามดาวพอสำหรับความนุ่มมันน้อย
อ่า เพราะว่ามันน้อยเพราะว่าอย่างที่บอกไว้นะมันจะเป็นรองเท้าที่เน้นเด้งนะครับผมมากกว่าแล้วก็
อ่าใช่ใช่ เน้นเด้งหน่อย
support เนี่ยก็ยี่สิบแปดกับสามสิบนะครับผมโอเคในหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อที่หลายๆคนซีเรียสนะนั่นก็คือน้ำหนักของรองเท้านะครับผมบอกเลยน้ำหนักของรองเท้าของ
ครับ น้ำหนัก ใช่
Paradigm ฝั่งนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่
นะฮะ
สามดาวก็สามดาว
เหมือนเราลังเลเหมือนเราลังเล
สามดาวสามดาวเพราะว่าต้องบอกเลยว่าตัวของ
<laughs> สามดาวอ่ะ
Paradigm เนี่ยมันมีความหนักอยู่จริงๆนะเป็นรองเท้า
อ่ะ
road ที่ปกติรองเท้า road ทั่วไปเนี่ยที่หลายๆแบรนด์หรือไม่ว่าจะเป็นของ Altra เองก็จะอยู่ที่ประมาณหลักเลขสองแต่ตัวนี้ไปถึงเลขสามเลย
อืม อ่า ใช่
นะครับผมแต่ว่าถ้าใส่เนี่ยมันแล้วแต่คนนะบางทีก็อาจจะไม่รู้สึกถึงเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่แต่ตัวนี้น้ำหนักเนี่ยให้แค่สามดาวก็พอครับ
ครับ อืมใช่ โอเคส่วนของเจมก็ ให้สี่พอ ถามว่าทำไมไม่ให้ห้าต้องมีเหตุผลก่อน
อ่า
คือที่ไม่ให้ห้าเพราะหนึ่งรองเท้าที่คนที่ทำความเร็วจริงๆอ่ะมันต้องควรที่จะเบากว่านี้
เบากว่านี้เบากว่านี้อ่าใช่
มันต้องเบากว่านี้แต่ตัวนี้มันอยู่ใน rate ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดอย่างเงี้ย เจมเลยมองว่าเอาไปสี่ดาวพอมันไม่ได้เบามากขนาดนั้น
อ่า คือคือที่จริงว่ะผมมองว่า Paradigm เนี่ยมันก็จะเป็นเชิงที่ไม่ได้เป็นทำความเร็วจ๋าเลยแต่น้ำหนักกับเรื่องน้ำหนักกับความ
อ่า
support มาเนี่ยก็ถือว่ามันมีความ
อืมอืมอืม
balance กันอยู่นะอ่าประมาณนั้นก็เลยได้ไปสี่ดาวเนาะ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย เอาไปสี่ดาวพอ
อ่าต่อไปนะครับในหัวข้อสุดท้ายที่หลายๆคนช่วงนี้ซีเรียส
อ่า
เด้งไหม
เด้งดิเด้งเด้ง
สามเด้งเลยใช่ไหม
ป๊อกเด้ง
บอกเด้งไม่ใช่นะเดี๋ยวเรียกตำรวจมาจับนะเรื่องความเด้งของรองเท้านะครับสำหรับ Paradigm เนี่ยผมขออนุญาตให้แค่สองก็พอแล้วกันนะเพราะว่าคืออย่างที่บอกไว้มันเป็นสไตล์ของรองเท้าเนาะที่รองเท้า
อ่าฮะ อืม
support มันก็จะมีสิ่งที่แลกมาด้วยเรื่องแรงส่งตัวมันอาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับก็เหมาะสำหรับสายเดินสายวิ่ง
ครับ อ่า
long run นะครับผมวิ่งชิลๆมากกว่าครับสำหรับทางนี้เป็นยังไงครับ
ครับผม อืม ของเจมเอาไปสัก สี่เด้ง
อ่าสี่เด้งนะครับ
<laughs> เอาไปสี่เด้งสี่ดาวพอสี่ดาวพอครับเพราะว่ามัน
อ่านะครับผมก็
มันห้าไม่ได้เพราะว่าจริงๆสุดท้ายโฟมอีโก้อ่ะมันมันเด้งใน
อ่า
feel ที่ไม่ได้สุดขนาดนั้นอ่า
ไม่ได้สุดขนาดไม่ไม่เหมือนรองเท้าคาร์บอนหรือ super shoe ประมาณนั้นนะครับผม
อ่าใช่ใช่มันต้องเป็นประมาณนั้นก็เอาไปสี่เด้งพอ
อ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็นสามหัวข้อนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์บอกเอาไว้นะครับเพื่อให้หลายๆคนตัดสินใจง่ายๆนะครับและนี่ก็คือความเหมือนความแตกต่างของระหว่าง
ครับผม ใช่ ราคา
Altra ของ Paradigm นะครับแล้วก็
เราย้ำราคาเราย้ำราคา
ALTRA Provision ได้เดี๋ยวย้ำให้นะครับผม
ย้ำต้องย้ำ
สำหรับ ALTRA Paradigm นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้ว
<laughs> อ่า
Provision ล่ะครับ
Provision อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
อ่านะครับผม
ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ราคานี้
อ่าไม่ใช่ราคานี้แน่นอนเอเวอรินเราต้องขายถูกกว่านี้นะครับผมแต่
<laughs> เฮ้ยแล้วก็ราคานี้
เรามีอ่าเขาเรียกว่าราคาพิเศษสำหรับ
อ่าราคาพิเศษให้
สมาชิกอยู่แล้วนะครับผมและตอนนี้สองรุ่นนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่เอเวอรินทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ที่
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท เอเวอรินช็อป ดอท คอม ของเรานะครับผมและช่องทางแอปพลิเคชันอื่นๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Shopee Lazada เจดี
อืม
ไลน์ Shop นะครับนะครับผมแล้วถ้าใครอยากจะไปสัมผัสตัวจริงๆเลยไปได้ที่ไหนครับ
ครับผม เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปไหน
<laughs> ที่คริสตัลราชพฤกษ์นะครับผมมา
อ่านะครับผมมีที่คริสตัลราชพฤกษ์คริสตัลเลียบด่วนรามอินทราสาขาปอโตชิโน่นะครับผมแล้วก็สาขาที่มีรองเท้าวางจำหน่ายนะครับผม
ใช่ ครับผม ใช่ อืมอย่าไปแฟชั่นนะแฟชั่นเป็นแต่นาฬิกา
อ่านะครับต้องบอกไว้ย้ำเอาไว้นิดนึงนะครับผมและนี่ก็คือความแตกต่างและความเหมือนนะครับของ
<laughs> โอเคครับผม
ALTRA Paradigm และ ALTRA Provision ที่เป็นรองเท้าคนเท้าล้มเหมือนกันแต่มีความแตกต่างเหมือนกันก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับวันนี้ปาร์คกับเจมส์นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
อ่ะ ครับผม สวัสดีครัับ
บ